หนูไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปไม่ได้ขโมยลอตเตอรี่สามสิบล้านใครเอาไปไม่รู้หนูไม่รู้เพจชื่อบอย
บอย
บอยครับผม
บอย คือ enjoy คือ enjoy talk อะเนาะอย่าหาสาระ
นั่งอยู่ริมลำธารเสร็จปุ๊บไม่ใช่อะไรหนาวไง
หมูทอด
เออ
เออเก่ง
ทอดเอ็น
Enjoy
โอ๊ยปกติอยู่คนเดียวก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วค่ะวันนี้แขกรับเชิญมาถึงสองคนตายตายตายจะรับมือไหวไหมเนี่ยพบกับหนูรัตน์ฟัน ยังไงเป็นไงเป็นไงวันนี้เธอสวยกว่าฉันอีกนะหนูรัตน์
สวยค่ะ
สวยค่ะอ่ะไม่มีปฏิเสธสวยค่ะชมเขาว่าสวยเขาก็สวยนะมาในธีมอะไรคะวันนี้
คอเพลค่ะ
คอสเพล
คอสเพล
ย์
ย์ลุยคอสเพลย์
เออไงฟาอานเอาไงดีอ่ะเขาแย่งซีนเรานะแล้วเขานั่งตรงกลางเลยอ่ะ
เอ่อ เอาไงดีอ่ะ คือเขาคิดมาแล้วอ่ะเขารู้มาแล้วตั้งแต่อยู่จากบ้าน
โอ้ แล้วยิ้มอย่างเดียวชอบ
อายุต้องขายจะได้สวย
อ๋อ
อ๋อ คนสวยทำอะไรก็สวยเนาะรู้จักไหมหนูรัต
ก็มีคนถามมาจากในเฟซบุ๊กรู้จักฟ้าอันไหม
เออแล้วเรารู้จักไหม
อ่า
ไม่รู้คนไหนคนไหนเป็นใคร แล้ววันนี้ได้เจอกันแล้ว
อ่า อ่
อ๋
วันนี้
าแล้วแล้วสรุปเรา
อ
อ๋อตัวจริง
รู้จักไหม
รู้จักไหม
รู้จักไหมสรุป
รู้จักแล้วเจอ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฟ้าอัน
อ๋อ
โอเคดีตอบเปิ้ลไอรินนี่จบเลยนะ
จบเลยจบเลยแม่เอาแม่เปิ้ลมานะคือเจอฟาอันครั้งแรกเป็นไงบ้างสนุกไหม
ดีใจวันนี้ครั้งแรกค่
อ๋
<laughs> อื
ะ
มดีใจดีใจ
อ แล้วฟาอันเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆต้องบอกว่าหนูรัต
ติดตามอยู่ไหม
ฟ้าน่ะติดตามหนูรัตมาตั้งนานมากๆเอาง่ายๆเข้าวงการก่อนเราอะไรเงี้ยเออ
อุ้ยเซเลบนะ
รุ่นพี่ปะเป็นรุ่นพี่อย่างเงี้ยเหรอเออก็ดีใจที่วันนี้ได้มาเจอแล้วก็ตัวจริงคือน่ารักมากๆใช่
เอ อเซเลบเซเลบ สวยนะ
ใช่ออร่ากว่าในในในไลฟ์ในคลิปเยอะมาก
เออลอยแล้วตอนนี้ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วหนูรัตนี่ฟันมาจากไหน
ลอยแล้วลอยแล้วเออเซ็น ปัตตานีครับ
แล้ว
ตลาดโบเล่
เออ
โอเค
พักอยู่ที่อยุธยา
แต่ว่าเป็นคนสระบุรีเหรอ
โอเค
หนูเป็นคนสระบุรีค่ะมาทำงานที่อยุธยา
แต่อยู่ที่ อ๋อ
ปีหน้าเดี๋ยวพี่สปอนให้เลยนะมิสแกรนด์สระบุรีในหนูรัตซ้อมดิ
มิตรแก ตลาดโบเล่
หนูรักเขานางเอฟวิกนะรู้ป่ะเขาเปลี่ยนทรงผมของเขาตลอด
อืม
หนูก็เก็บเงินเรื่อยๆอะ
เก็บเงินซื้อบ้านหรือซื้อวิก
เก็บเงินก็ซื้อบ้างแล้วก็ไม่ถ่ายนานทำคอนเทนต์แบบตลกตลกขำๆ
เอาไว้ทำคอนเท
อืมอ๋อชอบซื้อวิก
นต์
ไม่มีใครบริจาคให้วิกผมมาเจ้าผ้า
อ๋อวิกผมเราเราชอบใช่ไหมวิกผมชอบไหม
ค่ะ
ใครจะบริจาควิกให้เราที่สงสัยที่ไหนเขาเปิดรับบริจาควิก
หนูหาคนรวยไม่ได้อะไม่มีใครซื้อหนูก็เอฟเองไง
ไม่มีคนเปย์หรอแล้วมีแฟนยัง
อ๋อ
หนูโสดทำงานต้องสร้างบ้านให้พ่อแม่ก่อนหนูเกิดมาไม่มีบ้านเลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
หนูอยู่บ้านหลวงเทศบาลค่ะ
อ๋อแล้วก็ทำงานเก็บเงินเนาะฟาอันมีไหมมีความร้องความรักไหม
ใช่
ไม่ได้จริงจังเหมือนกันเหมือนเรามาจริงจังกับงานก็อุดมการณ์เดียวกับหนูรัตเราเกิดมา
อืม ทำไมไม่สร้างบ้านด้วยกันไปเลยถ้างั้น
อ่ะไปหนูรัตไปสร้างบ้านนะพร้อมเปิดบัญชี
ไป เนาะ ก็คือเออจดทะเบียน
เข้าด้อมด้วยนะคะ
เออจดทะเบียนสร้างบ้านเลยไหมหรือยังไงดีอยู่ไหมอยู่กับฟาอันไหม เอาเขินด้วย
หนูอยู่ตลาดบุรี
ขำเท่ากับไม่อยู่
ได้คุยกับฟาอันแล้วอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
เขาได้แบบแปลกๆนะ
ได้แต่แต่ขำขำตามนะ
พี่อยากจะถามเรื่องแบบแฟนคลับหน่อยสิมีไหมมีแฟนคลับไหมเราสองคนตอนนี้
อืม
ติดตามประมาณสองแสนค่ะในเฟซบุ๊กติ๊กต็อก
โอ
โอ้โห
ติ๊กต็อกสี่แส้ น
โอ้ย
เธอไปเอามาจากไหนอ่ะ
ก็หนูทำคอนเทนต์ร้องเพลงของพ่อ
อันไหนลองร้องเพลงสิร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง
เมียสู้ ริยนยำทนทยา โมนกราก็บิมมา สู่รังให้มาถึงทองทุนาเธอตลาขอบคุณค่ะ
เธอเลิศนะเลิศนะฟานเธอต้องสู้เขาเอาเพลงหนึ่งแล้ว
อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามัน
เออ ไป
ร
หนูรักั
กเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ
อืม
ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึก ในใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉัน
หันมามองด้วยตอนร้องหันมามองด้วย
ไม่รู้จะพูดอย่างไร
อ้า ว สามคู่จริงยังไงไม่รู้งง
เพราะมาก
งงแล้วสามคู่จริงยังไงไม่รู้ชอบไหมเสียงเพราะไหม
ร้องเพราะมากร้องยาวเลย
ร้องยาว
สุดยอด
เขาร้องยาวเลยนี่เราชอบใช่ไหม
เพราะมากเสียงดี
อันนี้จริงใช่ไหม
ฮะ
จริงไหม
เออ
จอจริงโอเค
เห็นบอกว่าในนี้คือแต่งหน้าเก่งทั้งคู่ใช่ไหม
ชอบแต่งมากกว่าเราแต่งเก่งไหมไม่รู้นะคือแต่งเก่งมันเท่ากับต้องสวยอย่างเงี้ยแต่เราอะชอบแต่งวันนี้ก็ everyday look ไงวันนี้ก็ everyday look ไงตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย I woke up like this
โอ้ my goodness so wow สวยเลยใช่ไหมหนูรักตื่นมาสวยแบบนี้เลยเปล่า
เออ I woke up like this ไหม
ไหนลองพูดตามฟาอันสิ
อ่ะอ่ะ darling พูดตามทีละคำทีละคำ
อ่ะพูดตาม
darling
เจ้าหลี่
I woke up like this
เอา from life
หนูรักแล้วใหม่หนูรักแล้วใหม่
darling
เกาหลี
I woke up
I work back
like this
life is
โอเค
อ่าแล้วรวมกัน sentence เมื่อกี้พูด
รวมกัน
คุยเรื่องมันไม่ใช่
Darling I woke up like this.
ว้าวดิไอไฟแล้วเพื่อฟรี
อ่า หนูรักเขาชอบหนูเขาชอบฟาอันแล้วฟาอันพูดภาษาอะไรนะ
ชอบชอบ ภาษายาวี
ยาวีเออ
อยู่ปัตตานีปัตตานียะลานราธิวาสเขาจะพูดภาษามาลายูกัน
เอาไหนลองสอนพี่ย่ากับหนูรัต
ในประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าไม่มีใครมาสอนหนูรัตได้นะจริงๆเนาะ
อืมอืม
พอเริ่มยัง
เริ่มแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเอาเลย
<laughs> เริ่มแล้ว อ่าอัสสลามุอะลัยกุม
อัตรามาพุท
ซายโยนามอ
ใจมาโบ
หนูรัต
รู้นะ
ชื่อนามสกุลเลย
อาจารย์มารู้ ทุกยาเขาผิวเหลือง
เขาสอนภาษายาวีอยู่เนาะไม่ใช่ภาษานอกเอาใหม่
อัสสลามุอะลัยกุม
อัตรามาคุ้ม
ก็แปลว่าสวัสดีฉันชื่อหนูรัตนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เอออันไหนพูด repeat อีกทีนึง
ไอ้ใจยาอยู่มาเรื่อยๆหนูละ
สุดยอดเขาสามารถพูด sentence ยาวๆให้มันแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะพออันพูดยาวเขาเนี่ยชอบหนูรัต
คือ ฟาอันทำไม่ได้พี่ยาย่าอย่าหวัง
ถ้าพี่ทำไม่ได้เลย
หนูรัตเท่านั้น
หนูรัตเท่านั้นหนูรัตตบมือให้หนูรัตหนูรัตคือคนเก่
สอนหนูให้ตัวเองแล้วลูกต่อไปสอนพี่ยาย่าไหม
ง อ่ะอ่ะอ่ะลองซิ
อ่าอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
ซายโยนามอ
ไซโยนามอ
ยาย่า
ยายา
อ่าพี่พีท
อัสสลามุอะลัยกุม หนูรัตเธอไม่มีสิทธิ์ขำแล้วนะ
<laughs> โอ้โห
โอ้ขำแรงมาก
ลอยมา ก
โอ้ หนูรัตขำแรงมากอัสสลามุอะลัยกุมไซโยนามอยายา
เฮ้ย
เยี่ยมมาก
อ่ะพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามอัสสลามุอะลัยกุมไซโยนามอ
อัสสลามุอะลัยกุมซายโยนามอ
ยายา
ยาฟาอัน
และเราเคยเจอเรื่องแปลกๆบ้างปะตลกตลกจังไรจังไรที่เราเคยเจอเป็นเราไปทำกับเขาหรือเขาไปทำกับเราก็ได้
ถ้าเราทำกับตัวเองได้ไหมอ่ะ
ได้
เราอ่ะจะชอบมากเวลาได้กลิ่นตดตัวเองอ่ะ
อันนี้แปลกจริงนะอันนี้แปลกจริงนะ
เชื่อว่าคนดูในนี้ต้องมีใครเป็นบ้างแหละ
แต่ใครเป็นคอมเมนต์มาหน่อย
สมมติว่านั่งห่มผ้าอยู่ใช่ปะ
อ๋อ
สมมติตดปึ้งแทนที่จะจะปิดผ้าเพื่อให้กลิ่นมันอยู่แค่ด้านในอ่ะ
ใช่
เอาผ้าขึ้นหัว
เราดมเราสูดเข้าไป
ดมแล้วแบบ
ชื่นใจ
มันคืออโรมาเทอราปีสุด
โอ้โห หนูรัก เราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเขาดมตดตัวเองเวลาเขาตดแล้วเขาคุมเลยอะรู้สึกไง
ๆเออเคยทำไหม
เคยทำปะ
อืม
แล้วเวลาตดทำไงโยนให้คนอื่นเหรอ เคยตดไหม
ไม่เคยมีโสดเลย
ไม่เคยมีตด
เวลาปวดท้องก็เที่ยงเดียวเลยเที่ยงเดียวเลย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีตดเตือนขี้เลยใช่ปะ
ใช่
อ่ะแล้วหนูรัตเคยทำเรื่องแปลกๆบ้างไหม
ไม่เคยทำอะไรเลยอะ
แล้วมีคนทำแปลกๆกับเราบ้างไหม
มีแต่ทำงานแต่ขายของออนไลน์แบบนั้น
แล้วเจอลูกค้าแปลกๆปะล่ะ
เขาสั่งในออนไลน์ในเฟซในทางไลน์ก็ส่งให้เขาไปไม่มีรับซื้อหน้าร้านค่ะ
อืม เออ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วเรื่องแปลกๆอ่ะมีไหม
อ๋อทำกับข้าว
อ่ะแล้วก็
เออ
ผัดเครื่องในค่ะใส่น้ำปลาเค็มมากเลยไม่ได้ดูนั่งถือโทรศัพท์อยู่ว่าจะแต่เล่นโทรศัพท์
จบแล้วยัง
จบยัง
จบแล้วเหรอ
อ๋อแปลกมาก
แล้วมีอีกไหมมีอีกไหมหรือเคยมีเรื่องอะไรตลกตลกบ้างไหม
ทั้งตลกแล้วก็ทั้งแปลกเลยก็คือว่าการขับถ่ายหรือว่าการอุจจาระการปัสสาวะของเราอ่ะ
อืม
มันก็จะแบบคือ feel เด็กไงใส่ผ้าอ้อมใส่แพมเพิร์สอะไรว่าไปตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าจะขึ้นมากรุงเทพคุณนารับปริญญาเตรียมขำรอแล้ว
เป็นอะไรเป็นอะไรหนูรัก
คือยังยังไม่ได้เข้า point อะไรเลยนะลูกอ๋อยังมากันทั้งครอบครัวเลยนะเพราะคุณนารับปริญญาตอนนั้นเจอกับเพื่อนของคุณพ่อแล้วกลายเป็นว่าเราอ่ะไปสนิทกับลูกของเขา
ยังยัง อืม
feel เด็กอะเนาะอยากไปเล่นกับเพื่อนก็เลยไปนั่งโบกี้ของเขาปึ้งสรุปรีคู่ไหล
รีคู่ไหลเราขี้ไหลเหรอ
ไล่พยายามแบบชิดอย่างนี้เลยนะคือที่นั่งรถไฟปวดมากเป็นแบบเหลวๆอ่ะ
คือปวดท้องมากปวดท้องมาก แล้วทำไงอ่ะ
ก็เบ่งออกมาให้สุดก่อนด้วยความที่เป็นเด็กแล้วสรุปปึ้งพยายามเอานิ้วเขี่ยเขี่ยเข้าไปด้านใน
เก็บ
เก็บเก็บเข้าไปให้มันให้มันเข้าไปในริมใช่แล้วเราก็ออกมาปุ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะ
เก็บเข้าไปแตะเข้าไป เออ อ๋อของใครเราไม่รู้
อะไรอ่ะโอ้ยอะไรเอ้ยของใครเราไม่รู้
ใส่เลยเนาะ
ทีนี้พ่อเพื่อนมาปุ๊บจังหวะเราเห็นเป็นภาพ slow motion คือเขาเอามือ มะขามแล้วบอกลูก ดมอย่างนี้เลย
เขาปาดเหรอ
เขาปาดอย่างนี้เลยเขาดมสรุป
โอ้ย โอ้
ขี้ขี้จากนั้นก็ภาพตัดแล้วจำได้แค่นั้น
อู้ จำได้แค่นั้นหนูรักมีไหมเรื่องขี้ๆอ่ะ
สมัยตอนเด็ก
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เคยดู
อ้าวไม่
ไม่เคยดู
อ๋อไม่เคยดู
เป็นดาราในไม่เคยดูอะไรเลยไม่
อ๋
โอเค
เป็นดาราเล่นหนังพี่โพสไง
อ อ๋
อ๋
ใช่
อ
ไม่เคยดูอะไรซ้อม
อ
เรื่องอะไรนะที่
โหซ้อมอะไร
อ๋อซ้อมส่วนใหญ่ซ้อมบทแล้วเล่นเรื่องอะไรนะหนูรัต
ไม่ หนังพี่โพสหนูเล่นเรื่องหลงตามหาเองเป็นนางเอกคมบ้าค่ะ
เป็นนางเอก
อ๋อ
คมบ้า
คนบ้า
เป็นนางเอกด้วยแล้วก็เป็นคนบ้าด้วย
หลงตามหาเอง
คนบ้าด้วยเหรอ
เหรอ
ไม่ได้บ้าจริงแต่ว่ามันเป็นการแสดง
อ๋อเป็นการ
อ๋อการ
ละคร
แสดงโอเคโอเค
แสดงแล้วไหนลองแสดงบทคนบ้าให้พี่ดูหน่อย
หนูไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปไม่ได้ขโมยลอตเตอรี่สามสิบล้านใครเอาไปไม่รู้หนูไม่รู้
อันนี้บทคนบ้า
เสร็จละเออ
ไหนลองเล่นบทนางเอกซิปาอันเป็นพระเอกเป็นฉากแบบว่าสารภาพรักครั้งแรกฉันรักเธอนะอ่ะเร็ว
พระเอกให้อ่ะ อืม อืม
action
ฉันรักเธอนะจ๊ะ
จริงเหรอ
ดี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 เล่นไปเล่นต่อเล่นต่อดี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 
แล้วทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกอ่ะ
เอาหนูไม่รู้
คือเราเรามีคนอื่นไปแล้วไงตอนเนี้ย
เอา จริงเหรอ
ใช่เธอมาช้าไปอ่ะ
คนไหนอะ
ก็เพื่อนเธออะเพื่อนสนิทเธออะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้
หนูรักจะได้แล้วอีกนิดนึงอ่ะรออีกนิดนึงสิอ่ะต่อ
เออ อ่ะ ก็คือเพื่อนสนิทเธออ่ะเขามาบอกชอบเราก่อนเธอไงเรารอเธอคือเธอไม่ชัดเจนเลยอ่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะเราคบมากันแรกแล้วค่ะ
แต่เธอไม่ชัดเจนไง
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
อืม
มันไม่
คือคือได้กันแล้ว
อ้าว ไม่ได้แล้วหนูล่ะ
เออแล้วหนูอ่ะ
ก็ช้าไงก็ช้าไง
โอ๊ยหาเอา
เอาช่วยแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เป็นนางร้ายดีกว่า
เฮียชื่อแหวนเพชร
และเธอชื่ออะไรอ่ะ
ฟ้าเพจชื่อบอย
บอย
บอยครับผม
บอย คือ enjoy คือ enjoy talk อะเนาะอย่าหาสาระโอเคฉันชื่อแหวนเพชรนะและนั่นก็คือบอยฉันจะไม่ยอมให้เธอสองคนรักกันโอเคไหมเอาห้าสี่สามสองหนังสั้น
อีแหวนเพชร
ยังไม่ได้เริ่มเลยมันเอาแล้ว มันก่อนอะไรกันวะเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเลยมันเอาแล้วเดี๋ยวรอ action ก่อนสิหนูรักอ่าห้าสี่สามสอง action
แหวนเพชร เอาร่างฉันคืนมาอยากร่างเอาร่างคืนมา
คุณอย่าทำเขาทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
บอยมันเอาร่างฉันไปอ่ะหลังอยากสวยอ่ะ
คุณอย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะสิ
เอาอีกฉันไม่ได้เอาร่างเธอไปนะนี่มันร่างของฉัน
ร่างของฉันดูเนี่ยเอาร่างฉันมา
คุณหยุดเดี๋ยวนี้ คุณอย่าคุณอย่าทำแหวนเพชรนะ
บอยบอย มันเอาร่างฉันช่วยไหม
ผัวมึงนะผัวมึงอันนั้นน่ะเป็นแฟนเราต้องรักสิเขาสิเออเรารักเขาเอาใหม่ฉันไม่ได้เอาร่างเธอไปนะฟ้า
ก็คือมี
ร่างอยู่นี้
ทำไมทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
มันเอาร่างฉันไปอ่ะ
คุณมันเลอะเทอะไปใหญ่แล้วมันเรื่องแบบนี้ใครจะไปเชื่อ
ก็ ร่างฉันอยู่ในร่างมัน
พิสูจน์สิ
เออไหนพิสูจน์สิ
พิสูจน์สิ
ดูดิร่างสวยอ่ะดูอยู่ข้างในร่างอยู่ฟ้าแหวนเพชรอยู่ในร่างฟ้าอ่ะแต่เอาร่างเกินอยากฉันสวย
แล้วร่างนี้มันไม่สวยตรงไหนครับ
เออ
ร่างเนี่ยมันมีคนว่าขาโก่งอ่ะ
<laughs> ไม่ยอม
ขาโก่ง จบแล้ว
จบแล้วเอาจบเองเลยอ่าปรบมือ
เอา เอาจบเองเลยเหรอ
มีบทกันแค่นี้ค่ะ
เองเอาพี่บอกกันแค่นี้ค่ะ
อ๋อโอเค
คือชื่อเรื่องว่าร่างทรงนะเมื่อกี้
ร่างทรง
ไม่ใช่หนังรักแล้วเมื่อกี้หนังร่างทรง
ใช่หนังร่างทรง
หนังผีนะ
ไม่มีใครจ้างเล่นหนังผีเลยอะ
และเคยเจอผีกันไหมเรื่องลึกลับอ่ะ
เคยเคย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยยังไง
ไปเที่ยวจังหวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยมันมีคนเตือนแล้วแหละที่เนี่ยมันแรงนะเราชอบอยากไปแบบตั้งแคมป์นอนแคมป์อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นอะไปนอนริมน้ำตกไปหลายคนแต่หมายถึงว่าเราอะนอนกับเพื่อนสองคน
อืม
เพื่อนบอกว่าขอตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปแบบทำธุระอะไรของเขานี่แหละเราก็นั่งอยู่ริมลำธารนั่งอยู่ริมลำธารอุ้ยพูดแล้วขนลุกอะ
เออ
นั่งอยู่ริมลำธารเสร็จปุ๊บไม่ใช่อะไรหนาวแอร์
อ๋อแอร์มันเย็นอ่ะเนาะ
<laughs> เราก็เห็นเขาไปทำอะไรริมลำธารวะแต่ว่าเห็นไม่ชัดเห็นเป็นเงาคือรู้สึกว่าเขาเรียกเราให้ไปตรงนั้น
แล้วเราก็เดินไปปะ
อีกนิดเดียวอ่ะจะเดินละเพื่อน มาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน มาอีกฝั่งหนึ่งคือมันคนละทิศทางกับที่เราเห็นเขาช็อตในละครคือครั้งแรกที่เคยเจอเลยแต่เราเห็นเป็นเงาใช่
แต่เราเห็นเป็นเงาไม่ไม่เป็นตัวไม่เป็นหน้าเป็นเงา
ใช่แล้วประเด็นคือเพื่อนวันนั้นใส่สีขาวทั้งตัวเหมือนกันไงแล้วสีขาวเวลาอยู่ที่มืดมันก็จะเห็นเป็นเงาเงาไง
อืม
ดีมากเลยที่แบบไม่ไม่ได้ไปตอนนั้นก็ขนลุกคืออันนั้นส่วนใหญ่จะเจอตอนที่ไปสถานที่ที่ไม่ใช่แบบที่เราคุ้นเคยอันนั้นอะ
ก็คือไปที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วหนูหลาดละหนูหลาดละ
หนูรัตเคยเจอผีไหม
ไม่เคยเจอไม่ได้เคยไปออกไปไหนเลย
ไม่เคยเจอผีไม่เคยตดด้วยแล้วหนูรัตได้ไลฟ์สดบ้างไหมคุยกับแฟนคลับบ้างไหม
อืม
ไรบ้างค่ะแต่ว่าช่วงนี้เฟซบุ๊กมันชอบปิดการมองเห็นอะ
แล้วมีแฟนคลับมาแซวบ้างไหมชมเราอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ว่าหนูเป็นกระเทยเป็นกระเทย
หรอแล้วลูกทำยังไงพอมันว่าเราว่ากระเทยเราทำไง
หนูไม่ได้เป็นกระเทยหนูไม่ได้เป็นกระเทยหนูเป็นผู้หญิงค่ะไม่เชื่อมาดูไม่ติดตี
เออ เออ
อ่า
โชว์เขาหน่อยสิว่าเราแบบสวย
ค่ะไม่เชื่อมาดูไม่ติด
เฮ้ย
อ้าวเปิดจริงด้วยฟานาเป็นไงได้ไลฟ์สดบ้างปะ
บ่อยในใน TikTok
มีแฟนคลับแปลกๆบ้างไหม
ส่วนตัวเราอ่ะไม่เคยแต่เวลาเราเอาเพื่อนที่หน้าตาดีๆมาก็จะโดนนั่งอีกค่ะนั่งอีกคือจะเป็นแบบ feel แบบออกออกแนวอ่ะตัวเราไม่เคยเขาดูเราเราเป็นคนใสๆอย่างนี้หรือเปล่าครับใสไหมครับ
ใสๆไหม
ตัวจริง
<laughs> ตัวจริงเขาดูเป็นคนยังไง
น้องน่ารักมาก
อ๋อน้องอ๋อ
อืม
น้องทำคอนเทนต์เก่งนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะอ่ะอ่ะดูดู
ได้ดูของเขาด้วยเหรอ
ติดต่อดูบ้าง
ดูคอนเทนต์ไหน
เขาทำอะไรไหนอะคอนเทนต์ไหน
ขอคอนเทนต์หนึ่ง
เห็นน้องเขาทำไอ้นี่ไงอะติดต่อไอ้คาเฟ่ที่เดินไปเที่ยวอาหารแบบหรูหราเห็นอยู่
อ๋อ
แสดงว่าติดตามจริง
พอดีหนูนานเยอะเลยไม่ค่อยได้ดู
อูงานเยอะด้วย
อ๋องานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ดูเนาะเออเออ
สามสิบวันนี่งานแน่นเลยไหมเดือนดึง
ไม่หนูเล่นลิเกค่ะ
ฮะ
นา
อ๋อ
เล่น
ลิเกเจพันลบมายุรา
ไหนหนูรัตลองเล่นให้พี่ดูหน่อยดิพี่ไม่เคยเห็นเลย
อ่าอ่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่าเอาเอาเอา
เต งเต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 ง
ไม่เคยรอจังหวะ
ชีวิต ทัดไหน แม่เท้า หากมีจะไหน เธอ นา แม่หังจุด หันทา ไม่มีใครคลา ลบลูแต่รักษา ความเศร้าให้ขาวสะอาดพระธรรมประทานองค์ชู
เตรงเต
เตงเต
อืมเต
รงเตรงเตรง
งเตงเต งเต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 
เตรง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 
ง
เราเล่นเป็นนางเอกใช่ปะ
เล่นเป็นทุกบทบาทเล่นเป็นเพื่อนนางเอกเป็นนางขนมบ้างค่ะเป็นเพื่อนนางเอกไปช่วยคนโจมที่เรามาปั้มนางเอกไหนอะ
แล้วเราอยากมีปั้มโจรบ้างไหม ฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อไม่มีเลยนะ
ไปช่วยนางเอกค่ะ
ช่วงนี้มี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 ผู้ชายเข้ามาจีบเราบ้างไหม
มีดาราช่องสามคนหนึ่งเขามาทีว่า
แรงมากหนูรักเราจะพูดจริงๆสัวไม่ได้นะ
เขามาทีหนูยังไม่พร้อมค่ะเพราะว่าหนูขออนุญาตทำงานก่อนขออีกสามสิบปีค่ะ
ขอเท่าไหร่นะสามสิบปี
ใช่
พี่ว่าเขาน่าจะตายแล้วล่ะ
ต้องมีบ้านก่อนถ้าใครถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยซื้อที่ดินหน่อยหนูเอาที่ดินอย่างเดียวเดี๋ยวบ้านหนูละหาเงินทำงานซื้อ
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้หนูนะเนาะ
เออ โอ้แต่ถ้าหนูรักซื้อแต่วิกก็ไม่ได้สร้างบ้านสักทีนะ
ใช่ต้องหยุดเซอร์วิส
เราต้องเลิกเอฟวิกนะ
หนูก็เจ็บแล้ว
เก่าเก็บแล้ว
เจ็บได้หลักหมื่นเลยยังไม่ถึงแสนเลย
แล้วคนที่เขามาจีบเราอ่ะเขาเขาเขามีเงินไหม
เออเขารวยเปล่า
เขาบอกว่ามีเงินสิบล้านนะสิบล้านนะ
โอ้
ทำไมยังไม่เอาอีกล่ะ
ได้บ้านหลังใหญ่เลยนะหนูรัตเอาไหม
ก็หนูว่าขอตั้งใจทำงานก่อนนะดิ
ไม่ต้องทำแล้วไง
ไม่รู้เขาทิ้งหนูไปแล้ว
อ้าว
อ้าว เลยได้คบกันยัง
ไม่ได้คบเจอกันในไลฟ์ TikTok ทำงานเจอกันนะ
อืมอืมอืม
คนแรกเลยนะ
คนแรกเลยในชีวิต
อ่า อ่า
ใช่
ที่มาจีบ
เนี่ยรัฐ
แต่หนูเลิกแล้วแต่ยังไม่พร้อม
ถ้าฟาอันมาจีบเราแล้วฟาอันให้เงินห้าแสนเนี่ย
เอาไหม
จะคบกับเขาไหม
ตอนเนี้ยเอาไหมโอนเลยเนี่ยโอนเลย
ตอนนี้แหละเนี่ย หยิบโทรศัพท์ได้เลยอ่ะ
เขินด้วยเขินเขิน
มองหน้าเขาดิ
มองหน้าเขาอย่าเขินอย่าจิกอะไรอย่าไปจิก
<laughs>
แต่หนูยังไม่พร้อม
อ่า
พ่อยังดู
พ่อไม่ให้มีแฟนและพระอันน่ะเป็นไงมีไหมมีคนเข้ามาบ้างไหม
อ๋อพ่อไม่ให้มีโอเค ฟังนะคือมีเข้ามามีแต่ขอความชัดเจนหน่อยแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยอย่างนี้เลย
อืม แล้วยกเลย ร้องเป็นไหม อ๋อ
เป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคน
แต่ไม่แต่ไม่ไปกันเธอนะ
รั ก
lip sync ดี lip sync ดี
เออ
lip sync ดีนะเราอะทำเพลงสักเพลงหนึ่งสิทำคู่กันเลยทำเพลงด้วยกันพี่ว่าดังไหนลองแต่งเพลงสดสดได้ไหมแต่งเพลงได้ไหม
เออ อ่าสดสดได้ไหม
เพลงสาวบ้านนาไหม
ได้เอาเพลงแบบที่เราคิดเองนะ
อ่าสาวบ้านนา
ผู้ชายร้องก่อนนะ
อ๋ออ้าวต้องร้องว่าไง
อ่ะ ฟังน้องร้องร้องอะไรก็ได้เลยสุด
สดสุดสุด
ฉันไปเป็นสาวบ้านหน้าบ้านนอไปดังลงตำปูลำนา
อ่ะผู้ชายร้องก่อน
ใช่เดี๋ยวผู้ชายร้องก่อน
อ่า อ๋อก็คือผู้ชายต้องร้องก่อนใช่ไหม
อืม
พี่ไม่มีเงินทองจะมาจีบน้องที่ไร่บ้านนา
อ่า
หนูจะไปนาไปลงจับปูไปขายหาปูกินดีฟ้า
อืมสุดยอด
แล้วถ้าพี่รักน้องมากจะให้เท่าไหร่บอกพ่อหรือยัง
อืมอ่ะ
ถ้าเธอไม่ได้ฉันต้องขอตามสิบปีก่อนนะคะขอเวลาหน่อยนะคะ
เออ
โอเคงั้นพี่ไปก่อนนะสามสิบปีมันนานไป
ได้อยู่ได้อยู่จบแล้วโอเค
จบแล้ว
ซิงเกิลใหม่คุณผู้ชมหนุ่มบ้านไร่สาวบ้านนา
ชอบ
หนูอยากจะมีเพลงของตัวเองไม่มีใครพาแบบอัดพาไปหัดเสียงใน
อืม
ห้องอัดเสียง
เพื่อมีสปอนพูดกับกล้องเลย
อืม
ถ้าใครสนใจพาน้องหนูรัตเอเลนพาไปอัดเสียงร้องเพลงหนูอยากจะมีผลงานของตัวเองอยากจะมีช่อง YouTube ให้คนติดตามเยอะๆ YouTube หนูติดตามแค่แปดพันอ่ะช่วยดันหน่อยเลยค่ะช่วยติดตามด้วยค่ะที่ YouTube ตึกพัทยาเขาคูเวียงด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่
เอ
ไม่ต้องห่วง
ะ
อ
สรุปจะชื่ออะไรตอนนี้เฮ
เอเลนสุพัทยา
ก็คือเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเฮเลนแล้ว
ใช่
ใครตั้งให้
หมอดูดวงค่ะหมอดูดวงค่ะหมายความว่ามีเป็นสาววัยรุ่นเจ็ดที่ไฟดอกไม้ดูรามนามหอมสดใสค่ะ
โอ้โห
อ๋
ฉายาเขาไม่ธรรมดาฟาอันเราต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะในคิดชื่อชื่อฟาอันชื่ออะไรดีเปลี่ยนชื่ออะไรดี
เอ่อถ้าถ้าถ้าต้องเปลี่ยนให้ให้ชื่อว่าอะไรดีแบบเนี้ย
ดูหน้าดูโง่เฮงซิดูซิให้ชื่ออะไรดี
มาดูหน้าดูแบบ ยังไงดีชื่ออะไรดี
อัมมี่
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 เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับชื่ออัมมี่ครับ
ชื่ออัมมี่เออแล้วก็มีฉายาด้วยไหม
อัมมี่ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังมีผลงานเยอะๆค่ะ
เออ
สาธุ พี่ต้องชื่ออะไร
อืม
มะลิดา
โอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกับชื่อจริงฉัน
ดูลาดวงพระจันทร์เกิดมาให้สวยค่ะ
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยมีเซนส์แล้วเปล่าเนี่ย
ใช่พี่จริงชื่อจริงชื่อมายุราหนูรัตตั้งให้พี่ว่า
อ่า มาริลิดา
มะลิดา จริงๆนะขนลุกนะ
รับรับงานดูดวงเปล่า
ถ้าใครจะเปลี่ยนชื่อดูรับดูดวงได้อยู่
อ่า
ได้โย หนูรัตก็คือเราจะเล่นเกมสองพยางค์เช่นที่พูดว่าสวยจังเราก็เอาคำสุดท้ายอะมาต่อจังไร อันนี้ก็
อืม
ไรมึงอะไรอย่างเงี้ย
ไรเอ อ
คำสิ้นสุดคำนั้นนะต้องเข้าให้ได้นั่นก็คือ enjoy
ต้องไปจบที่คำว่า enjoy ให้ได้ไล่มาทางฟานก็ได้
อีโต้
ตัวมือ
พื้นปูน
ปูนหยาบ
ทำยา
ไม่หยาบต้องอยู่ด้านหน้า
ไม่ หยาบก่อน
หยาบยา
หยาบยา
หยาบ
หยาบยา
หยาบยา
โห ยาดม
ดมหมู
เป็นลม
<laughs>
ถ้าดมหมูคือหนูรักจะบอกว่ามันเหม็นนะเป็นลมดมแล้วเป็นลมเอาคำว่าหมูนำหน้าหมูอะไรดี
อ๋อ หมู
หมูทอด
เออ
เออเก่ง
ทอดเอ็น
Enjoy เอ
แท็กทีมแล้วเออหนูรัตเออ
อ อ่ะ มามา
ทางนู้นค่ะ
นี่ <laughs> เออ
เล่นเกมสนุกไหม
ดู
พวกเราก็คือต้องทีมเวิร์กถึงจะลงกันได้
สนุก ใช่ ทีมเวิร์ก ก็คือฟังนะวันเนี้ยพิธีกรคู่อันนี้คือ
ใช่ แขกรับเชิญถ้าอย่างหนูรัตเนี่ยถือว่าสวยเนี่ยเต็มสิบให้เท่าไหร่
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ใครสวยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
อะแล้วอย่างฟาอันอย่างเงี้ยหน้าตาประมาณเนี้ยเต็มสิบให้เท่าไหร่
สิบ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 
โอ้โห
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห เดี๋ยวจะให้ฟาอันและหนูรัตลองแต่งหน้าพี่ยาจากแค่นี้มีแค่นี้เลยมีลิปสติกนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็อายไลเนอร์อ่ะเริ่มอนุรัตแต่งหน้าให้พี่ยา
อืม โดรันเลิกก่อนอะให้โดรันเลิกก่อน
อนุรัต สีโอ้สีมันได้หรือเปล่าอืมได้หมดแต่งได้
โอเคเริ่ม
อาทาทายังไง
คือคนปัดน้อยๆอ่ะผิดนะ
อ๋อมันต้องยังไงปะ
บอกเลยว่าผิด คือต้องพุ่งอย่างนี้เลยนี่
หรอ
นี่เลยเห็นปะล่ะ
คือเขาต้องเห็นเรามาแต่ไกลปะ
เห็นเลยไม่ต้องทำจมูกแล้วเนี่ยเห็นไหม
สวยปะ
เห็นปะล่ะคือจมูกพุ่งไหมโด่งจมูกโด่งยังโด่งยัง
ตกยาง เราเรียนแต่งหน้าจากไหนมาเนี่ย
หนูว่า
อืม
เรียนเอง
อ๋อเรียนเอง
อืมเรียนเองไม่เอาชื่อโอเค
ไม่มีใครสอนค่ะ
เชื่อ
<laughs> คือถ้าเราแบบอุ้ย everyday look เนี้ยคือมันไม่ได้ไงเราเขียนผิด
มันต้องเฉี่ยวเหรอฟาน
ถูกต้อง นี่ไง
เดี๋ยวให้หนูรัดอีกข้างนึงนะ
ได้เลย
เออจะได้แบบไม่น้อยใจกันเนาะ
อ่า
เอออ่ะอ่ะ
แล้วก็แบบ feel แบบจะมีมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใส่เสน่ห์
ไฟเสน่ ห์นิดนึงอะหนูรัด
ไม่อยากเห็นหน้าตัวเองเลยตอนเนี้ยอืม เสร็จแล้วเหรอ สวยปะ โกหก
อืม
สวยจริง
สวยจริง
ฮ่าตัวจริงตัวจริง
โกหกโกหกอ่ะเป็นไงท่านผู้ชมเสร็จยังเนี่ยนี่เสร็จยัง ทาลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
finish look
เรียบร้อยแล้ว
แล้วต้องตัดขนตาหรือเปล่าหรือไม่ต้องขอยืมขนตาหน่อยได้ไหม นะประมาณนี้นี่ก็เป็น total look จากฟาอันและหนูรัต
ใช่ ชื่อลุคว่า
มาลิดา
อ่า
สำหรับวันนี้ปวดหัวสุดๆนะคะ อยากให้หนูรัตเนี่ยยิ้มสวยก่อนเลยนะและฟาอันฝากข้อคิดให้กำลังใจคนที่ตอนนี้แบบบางคนก็แบบมีความท้อหมดกำลังใจด้วยอะไรหลายๆอย่างในณตอนนี้
ขอให้ทุกคนอย่าท้ออย่าเชื่อทุกคนเราต้องสู้ต่อไปคนเราเรียกเกิดไม่ได้ต้องเรียกที่จะทำดีเวลาทำความเป็นยานอย่าเครียดอย่าท้ออย่าร้องไห้เลยทำตัวให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาท้อเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าในสิ่งที่เขาเจอหรือว่าในใจของเขามันเป็นยังไงอยากร้องไห้ร้องให้สุดอยากทำอะไรทำให้สุดแล้ว ให้เวลากับตัวเองอะฟ้าน่ะจะเป็นคนหนึ่งที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคือเราท้อเราเหนื่อยจากการทำงานบางทีเรา เหนื่อยมากๆเนี่ยมันจะฮิวไม่ไหวเลยคือคนเราไม่สามารถที่จะเข้มแข็งได้ตลอดเวลาสิ่งที่ฟ้าอันทำก็คือให้เวลาตัวเองเนี่ยหนึ่งวันอยากร้องไห้ใช่ไหมร้องเลยร้องให้สุดเลยนะถ้าไม่ร้องคือไม่ได้นะต้องร้องให้สุดเลยนะแล้วหมดวันนี้ไปพรุ่งนี้ ฉันคือคนใหม่สิ่งที่ฟ้าอันจะทำอยู่ตลอดแล้วก็ได้ผลมากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไม่สำคัญเลยว่าเราจะท้อหรือไม่ท้อสำคัญที่ว่าเราอะจะเขาเรียกว่าอะไรนะหลังจากที่เราท้อเรายังทำมันอยู่หรือเปล่าหรือว่าล้มเลิกไม่ล้มเลิกก็เท่ากับยังไม่ล้มเหลวจ้า
อืม อืม แต่ถามหน่อยหนูรัตเคยร้องไห้ไหม
เคยบ้างเวลามีคนบูลลี่ด่าใน
อ๋อเข้าใจส่วนใหญ่ก็จะแบบมัน
ใช่
feel น้อยใจอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ
ใช่เวลากูมันแกล้งว่าหนูเป็นกระเทยว่า
อืม
หากู
อ๋อเราเราก็เลยแบบเสียใจ
ใช่ หนูไม่ได้เป็นลิงค่ะหนูเป็นเกิดมาเป็นคนค่ะ
เออ เออเขามาว่าเราเป็นลิงเหรออ๋อ
ใช่ ใช่มันมีคอมเมนต์อยู่ที่เครียด
อืมเวลาอ่านคอมเมนต์บางทีเราก็มีเสียใจมีนอยอะไรอย่างนี้เนาะก็ปล่อยเขาไปเนาะเออโอเควันนี้นะคะพี่ยาขอบคุณฟาอันแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
นะคะ
หนูรัต
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากนะคะ
ครับ
ค่ะ
อยากให้ฝากผลงานนิดนึง
ของฟาอันก็สามารถที่จะติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี YouTube Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็น TikTok เนาะชื่อว่าฟาอันสุดติ่งครับผม ค้นหาภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเนี่ย ยังไงก็เจอจะตามหลอกหลอนทุกคืนไปหยอกหยอกก็คือขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อ ม
จะทำคอนเทนต์สนุกๆให้ทุกคนได้ดู
หนูรัตมีผลงานอะไรตอนนี้
วันนี้ฝากผลงานลิเกคณะพันลบมยุราเพชรลุ่มติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดแปดสองห้าเจ็ดหกห้าห้าแล้วก็มีผลงานละครผลงานซีรีส์แล้วก็ฝากติดต่อแล้วก็
อ๋อ
YouTube ไอ จี ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะฝากติดตามทั้งสองคนด้วยนะ
ฝากติดตามรายการเอ็นจอยจอย
เออ
รถรถจิ๊ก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 